ไม่รู้จะจูนจบไหมคันนี้เพราะว่าเป็นเทอร์โบ F55 หัวฉีดแค่947ไปดูว่ามันจะพอจะถูๆได้ถ่ายไปกันได้ไหม 2005 F55 ฝาหน้าเกดดี้ โอ้เหยียบจับชอบเสียงชอบเสียงเข้ามาใกล้หน่อย ใส่มันพูดหลุดไปแล้ว
โอ้โห
สวัสดีครับ ก็พบกันดึกๆอีกแล้ว ช่วงนี้แสบคอเป็นหวัดไม่สบาย เดี๋ยววันนี้พาไปดู ไม่รู้จะจูนจบไหมคันนี้เพราะว่าเป็นเทอร์โบ F55 เพิ่งติดตั้งเสร็จแล้วก็หัวฉีดแค่947ไปดูว่ามันจะพอจะถูๆได้ถ่ายไปกันได้ไหมเพราะว่า เขาอยากได้ F55 ไงคือทำเผื่อไว้แล้วเดี๋ยวอนาคตอาจจะเปลี่ยนหัวฉีด ทำไมแสงมันอย่างนี้วะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะพาไป test นะคันนี้เป็นเทอร์โบอะไร F55 หัวฉีด เนี่ยไอเฮียไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย
ไม่คิดว่าจะถาม
947เรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะเข้ากันได้หรือเปล่าคันนี้ แล้วมึงจะไปไหนครับเนี่ยเรารถครับ นั่งตอนจูนด้วยใช่ไหมครับ โอเค 7K บอกไปรษณีย์ไทยซะด้วย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร สายจูนไม่เอามา
เอามา
มันไม่เสียบให้
เดี๋ยวพอเสียบให้ก็บอกว่าใครให้เสียบ
เสียบฟังกล่องไว้รอเขาหลังอ่ะ มองเห็นปะวะ หน้ามันจะเหลืองๆเดี๋ยวเปิดไฟดีกว่า
เออดิ
นั่งขึ้นเป็นดวงๆว่ะเป็นที่อะไรวะเนี่ย ชัดเป๊ะเลยทีนี้
เป็นที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ คันนี้นะฮะเทอร์โบ F55 หัวฉีดแค่947มาดูกันว่ามันจะถูๆได้ไถไปได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ไม่พอแน่นอน ตัง
ไม่ให้ผมพูดก่อนนะหัวฉีดเหรอ
ไม่ได้แล้วกูพูดไปแล้ว
โอ้โห
ตอนแรกมันโบอะไรนะพี่
3,000
3,000ป่ะ เกียร์3ไป โอ้40ดูไม่ค่อยดึงเลย
อืม
อะไรพี่รถไม่ค่อยได้
สงสัยต้องโดนหวยฉีด ไป
พอได้นะ
มันดูไม่กระโชกโฮกฮากแบบ
ใช่มันนิ่มนวลเกินไป
จริงมันต้องสุดกว่านี้ ฉีดไม่พอแน่นอนแล้วประเด็นเพราะว่า บุญเยอะ
ทำเยอะเหรอ
อะไรวะ
เยี่ยมใส่ทำไม
อะไรอ่ะ
พี่บอกเยอะเมื่อกี้
บอกว่าบูธมันเยอะ
อ่า
แล้วทำไม
ผมได้ยินว่าเยอะเฉย
อะไรเยอะวะ
ปล่อยมันไปเถอะพี่
ไปใคร
ถามทำไมเนี่ย
อะไรวะ งงวะเนี่ยมึงพูดอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
มึงคุยกับกูอยู่ปะเนี่ย
เปล่า
ตกลงเมื่อเช้าไปไหนมา
โอ้เดี๋ยวรู้กันเยอะ โอเคนี่พอแล้ว
ไป
โอ้ย
ไม่มีควันเลย
ว่าไงนะ
มีควันป่ะ
มองไม่เห็น ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
มีควันป่ะพี่
พี่เขาบอกกูก็โหนค้ำไปเถอะไม่ยกแล้วที
ดีกว่าอันเดิมไหม เดี๋ยวลองขับหน่อยดิหนู
จัดไปฮะ
ไปนั่งหลังรถให้พี่หน่อยดูหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวดูข้างกระจกให้ รถมันทำขนาดนี้ไม่หนักไม่อยากนั่ง
ไปเปิดทำไมเล่าเขาเห็น จอดก็จอดไปเถอะ หัวฉีดไม่พอนะพี่
ครับ
ของมันต้องมี หัวฉีด ต้องสัก965หรือไม่ก็ GTX V2 บวก
ฝาเหมือนไม่สนิทอ่ะ
ถือ ออกแบบมาให้จับแบบนี้
นั่งยากเนี่ยบอกเคอรี่เนี่ย
ยาก
อย่างเงี้ย มองไปมองโอ้ยมองเลยทีนี้ โอ้โห ได้นะ ถ้าหัวฉีดชุดนะ
เสียงแม่งได้ว่ะ ไม่มีควันเลยอะสักแอะหนึ่งไม่มีอะไรอย่างรถเดิมๆ โอ้เหยียบจับชอบเสียงชอบเสียงเข้ามาใกล้หน่อย
โอ้โห
สายวัดพุทธหลุดไปแล้ว
โอ้โห ไม่ขึ้นแล้วนะตอนนี้
ใครๆก็หาว่ากวนตีนครับผมกวนตีน โบขาดพอดี
โอ้โห
ขนาดสายวัดบูทหลุดนะ
โค้งนะโค้งนะโค้งโค้ง โอ้โห
ไปเรียนดิฟมา เรียนถึงภาค 5แล้ว
โอ้โห
ไอ้ที่เสียงอันนี้คือโบหอนนะ
ไอเราก็คิดว่าเพราะ
ฮะ
ไอเราก็คิดว่าเพราะ
รอใช่ไหมเมื่อกี้สับไป 4,000 บูทจะไม่ขึ้นเลย
วัดบุญมันหลุด โอ้โห เบรกอะไรขนาดนี้
นี่ขนาดเบรกยังชนโต๊ะเลย
<laughs> โอ้
เบรกใช้ได้ หรือว่าจะให้เป็นลูกค้าเราอาจารย์ต่อเลย
สำหรับการจูนรถวันนี้ฮะ เวียนหัวมาก
ดูด้วยหลุดตรงไหนวะเนี่ยเอ้า
อะไรอ่ะ
เปิดถังน้ำมัน
ดีเซลพี่เท่าไหร่
อย่าเป็นเด็กปั๊ม เอ้าไม่หลุดตรงนี้ด้วยไปหลุดในรถมั้ง
เฮียแล้ว
ถามว่าบูหลุดในรถมั้งหาให้หน่อย
อ่ะ
มันบูหลุดนะฮะ 2005 F5 ฝาหน้าเกดดี้อันนี้เป็นตัวแพงนะฮะ ทำไมกล้องกูมันเป๋ๆวะ
มันไม่อยู่ศูนย์กลางเปล่า
โคตรแรงอะตอน ไม่มีควันเลยสักแอะ F5 เอาป่ะ
ตังอะ
อย่าไปกลัวดิวะ